สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันอาทิตย์ที่ หก เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรย์ ดาลิโอเปิดเผยว่ามีโอกาสสูงนะครับที่สหรัฐอเมริกากับจีนจะเจรจาปรับค่าเงินหยวน แลกกับการผ่อนคลายภาษีนำเข้า สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าสหรัฐและจีนอาจเจรจาข้อตกลงให้เงินหยวนแข็งค่าขึ้น เพื่อแลกกับการผ่อนคลายมาตรการภาษีนำเข้า ตามความเห็นของเรย์ ดาลิโอผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates ซึ่งเป็นหนึ่งใน hedge fund ที่มีการบริหารเม็ดเงินลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก เรย์ ดาลิโอเพิ่งพบปะกับผู้นำระดับสูงของจีนเมื่อเร็วๆนี้ และได้ออกมาเปิดเผยว่า ผมมองว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเจรจาข้อตกลงระหว่างจีนและสหรัฐ เพื่อทำให้ค่าเงินหยวนแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ แลกกับการบรรเทาความตึงเครียดทางด้านการค้า นี่คือสิ่งที่ดาริโอเขียนในโพสต์บนแพลตฟอร์ม X เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยเงินหยวนของจีนนะครับมีการบริหารในลักษณะที่อ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในช่วงที่ผ่านมาเพื่อที่จะส่งเสริมภาคการส่งออกของจีน ซึ่งยังคงมีความสำคัญนะครับในการขับเคลื่อน จี ดี พี จีนให้มีอัตราการเจริญเติบโตในระดับที่สูง เรย์ ดาริโอกล่าวเสริมว่าหากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น จะส่งผลให้จีนเผชิญกับภาวะเงินฝืดและกดดันเศรษฐกิจมากขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่ความจำเป็นในการใช้นโยบายการเงินหรือนโยบายการคลังที่ผ่อนคลายมากขึ้น หมายความว่าถ้าหากว่าจีนยอมให้ค่าเงินหยวนแข็งค่าขึ้นนะครับ จะทำให้ความสามารถในการแข่งขันในภาคการส่งออกของจีนลดลง ก็จะทำให้รัฐบาลจีนต้องชดเชยนะครับ ด้วยการดำเนินนโยบายทางด้านการเงินที่ผ่อนคลาย หมายความว่าจะต้องมีการลดดอกเบี้ยภายในประเทศลง รวมทั้งผ่อนคลายเรื่องอ่าภาคธนาคารนะครับ ให้สามารถมีการปล่อยกู้ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น รวมทั้งนะครับนโยบายทางด้านการคลังรัฐบาลจะมีการก่อหนี้เพื่อใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ความเห็นดังกล่าวของเรดาริโอเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เขาได้มีโอกาสพบปะกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีน รวมถึงรองนายกรัฐมนตรีเหอลี่เฟิง ผู้ว่าการธนาคารกลางปานกงเชิงและรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์หวังเหวินเทา ในวันศุกร์ที่ผ่านมาจีนประกาศว่าจะเรียกเก็บภาษีนำเข้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับสินค้าทั้งหมดของสหรัฐนะครับเพื่อเป็นการตอบโต้หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับประกาศ เก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีนนะครับในวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากว่า บวกกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เก็บก่อนหน้านี้ สินค้าส่งออกของจีนตอนนี้กำลังเผชิญกับกำแพงภาษี ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยทรัมป์นะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์การตอบโต้ของจีน ต่อการขึ้นภาษีของเขา ว่านโยบายของเขาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ใน ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ค่าของเงินหยวนแทบจะไม่มีการ เปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากที่ธนาคารกลางจีนให้การสนับสนุนด้วยการกำหนด อัตราแลกเปลี่ยนอ้างอิงรายวัน ที่แข็งค่ากว่าที่คาดการเอาไว้ ในอดีตทาง จีนเองมักลังเลที่จะปล่อยค่าเงินหยวนแข็งค่ามากเกินไป โดยมองว่าการแข็งค่าของเงินเยนภายใต้ข้อตกลงพลาซ่า ในทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ มีส่วนสำคัญที่นำไปสู่ทศวรรษที่สูญเสีย ของญี่ปุ่น ขณะนี้ทีมงานของทรัมป์นะครับพยายามที่จะกดดัน ให้ จีนและประเทศผู้ส่งออกนะครับมีการดำเนินนโยบายให้อัตราแลกเปลี่ยนของตัวเองแข็งค่าขึ้นเพื่อที่จะ ลดความสามารถในการส่งออกเข้าไปในตลาดของทางด้านสหรัฐอเมริกาเนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกามีการขาดดุล การค้าในระดับที่สูงเป็นเวลาติดต่อกันหลายทศวรรษเลยทีเดียวเมื่อปีที่แล้วสหรัฐอเมริกาขาดดุลการค้า เก้าแสน กว่าล้านเหรียญทรัมป์ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาการขาดดุลการค้านี้เนื่องจากว่ามันไม่สามารถจะดำเนินต่อไปได้ในระยะยาวหรือว่าในระยะกลางเพราะว่าการขาดดุลการค้าจะทำให้สหรัฐอเมริกาต้องก่อหนี้เพิ่มเพื่อที่จะบริโภค สินค้านำเข้าเกินควรในขณะที่ความเชื่อมั่นใน เงินดอลลาร์ที่เป็นเงินสกุลหลักของโลกลดลงเนื่องจากว่าภาระหนี้ของทางด้าน สหรัฐอเมริกาอยู่ในระดับที่สูงมากในขณะที่ทางจีนและกลุ่มประเทศบริกส์พยายามที่จะสร้างระเบียบการเงินโลกใหม่ ผ่านความ ร่วมมือนะครับ ในการสร้างระบบชำระเงินใหม่เพื่อที่จะออกจากอิทธิพลของทางดอนดอลลาร์ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาทางสหรัฐอเมริกาก็มีการติดอาวุธดอลลาร์นะครับมีการยึดเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของรัสเซียไป และมีการขู่ประเทศใดก็ตามที่ดำเนินนโยบายการต่างประเทศออกจากอิทธิพล หรือว่าความต้องการของวอชิงตันดีซีจะไม่สามารถทำธุรกรรมทางด้านการเงินระหว่างประเทศผ่านระบบ สวิฟต์ ได้ ทางทรัมป์เองตอนนี้มาถึงจุดนะครับที่ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะรีเซ็ตระบบของโลก โดยหวังว่าจะรักษาความเป็นมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจและทางด้านการเงินในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไป จึงดำเนินการก่อสงครามการค้าที่รุนแรงนะครับผ่านการเรียกเก็บ ภาษีสินค้านำเข้ารวมทั้งจากไทยด้วยในอัตราที่ สูงมาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยหวังว่านะครับประเทศต่างๆทั้งหลายจะเข้ามานะครับ ร่วมประชุมกับทางด้านสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศคู่ค้าหลักนะครับอย่างจีนเพื่อที่จะกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนใหม่คล้ายๆกันกับช่วงที่ทางสหรัฐอเมริกาทำประเทศกับประเทศคู่ค้าโดยเฉพาะยิ่งเยอรมนีกับญี่ปุ่นในปี หนึ่งเก้าแปดห้า อันนำไปสู่การเรียกนะครับข้อตกลงนั้นว่า Plaza Accord of ไนน์ทีน เอทตี้ไฟว์ นะครับ ในช่วงเวลานั้นสหรัฐอเมริกานะครับ กับตัวแทนของ เยอรมนีญี่ปุ่น ฝรั่งเศสและอังกฤษนะครับมีการตกลงกันให้ประเทศผู้ส่งออก เข้ามาในตลาดของสหรัฐ เยอรมนีกับญี่ปุ่นนะครับให้ขึ้นค่า เงินของตัวเองนะครับเยอรมนีตอนนั้นยังไม่ได้ใช้เงินยูโรนะครับยังคงใช้ดอยช์มาร์กอยู่ ส่วนญี่ปุ่นเองก็ขึ้นค่าเงินเยนของตัวเองตามข้อตกลงนะครับเพื่อจะแก้ไขปัญหาการขาดดุลการค้า ของทางด้านสหรัฐผลก็คือค่าเงินของญี่ปุ่นแข็งค่าเกินควรทำให้ญี่ปุ่นไม่สามารถจะขายสินค้า ในต่างประเทศได้จึงมีการย้ายฐานผลิตนะครับมายัง Southeast Asia รวมทั้งบ้านของเราด้วย ทำให้นะครับโครงสร้างของการผลิตของโลกเปลี่ยนไป แต่ในขณะเดียวกันเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนะครับ เผชิญกับ ภาวะ ฟองสบู่จากค่าเงินที่แข็งค่าขึ้นมีการเก็งกำไรนะครับในตลาดอสังหารวมทั้งในตลาดหุ้น และในที่สุดเศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็เกิดฟองสบู่แตกนะครับตั้งแต่ ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือ ห้า ปีหลังจากที่ข้อตกลง Plaza Accord ผ่านไป ญี่ปุ่นเองจนถึง เวลานี้ยังไม่ได้ฟื้นนะครับไปสู่ จุดเดิมเลยโดยเฉพาะยิ่งภาคอสังหาริมทรัพย์ ถ้าว่าจีนยอม ตามแรงกดดันของทางด้านสหรัฐที่จะ ทำให้ ค่าเงินหยวนแข็งค่าขึ้น ตาม ข้อตกลงที่ทีมงานของทรัมป์ได้เขียนเอาไว้แล้วนะครับเรียกว่ามาอาลาโก Accord ซึ่งเป็นแผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจของสหรัฐที่ทรัมป์พยายามดำเนินการอยู่ณเวลานี้ต้องดูว่าจะได้รับความร่วมมือมากน้อยเพียงใดเพราะว่าแผนการของทรัมป์นอกจากจะให้ประเทศคู่ค้า ขึ้น อัตราแลกเปลี่ยนของตัวเองให้แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบ กับดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับยังต้องการที่จะปรับโครงสร้างหนี้อีกด้วยความจริงเรดาริโอเป็นคนเอ่ยปากหรือว่าเป็นคนออกมา ให้ความเห็นเองนะครับว่าหนี้ที่อยู่ใน สภาวะที่สูงเกิน ขนาดของรัฐบาลสหรัฐณขณะนี้เป็นไปไม่ได้ที่สหรัฐอเมริกาจะชำระคืนนะครับ หนี้ภาครัฐของสหรัฐอยู่ที่ระดับสามสิบหกล้านล้านกว่า มีงบประมาณการขาดดุล ต่อปีนะครับสองล้านล้านกว่าและในปีนี้ทางรัฐบาลสหรัฐจะต้อง รีไฟแนนซ์นะครับหนี้ที่ครบอายุนะครับเพราะว่ามีการออกพันธบัตร มาเพื่อที่จะก่อหนี้มาเรื่อยๆเมื่อหนี้ครบอายุ ก็จะมีการออกพันธบัตรชุดใหม่ไปไถ่ถอนชุดเก่านะครับทำให้ จะมีการเพิ่มหนี้ขึ้นตลอดเวลาปีนี้หนี้ที่ครบอายุประมาณเก้าล้านล้านนะครับคำถามคือดีมานด์อุปสงค์จะมาจากไหนสหรัฐอเมริกาอยู่ในช่วง ที่กำลังประสบปัญหาการเงินอย่างรุนแรง จำเป็นนะครับที่จะต้องมีการปรับโครงสร้างหนี้ เรดาริโอ บอกว่าในประวัติศาสตร์การเงินหรือว่าย้อนไปดูประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิต่างๆที่ล่มสลายมาจากการใช้จ่ายเกินตัวกันทั้งนั้นนะครับนำไปสู่การขาดดุลทางด้านการค้า และท้ายสุดเมื่อขาดดุลทางด้านการค้ามีการใช้จ่ายเกินตัวก็จะมีการเพิ่มปริมาณเงินในระบบเพื่อที่จะ ชดเชยหรือว่าเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปซึ่งท้ายสุดจะนำไปสู่การทำลายค่าเงินนะครับหรือว่าก่อให้เกิดเงินเฟ้อในระดับที่รุนแรงหรือว่า hyperinflation นี่คือการล่มสลายของจักรวรรดิทางสหรัฐอเมริกากำลังเดินหน้าไปในทิศทางนั้น เพื่อที่จะเลี่ยงนะครับไม่ให้อเมริกาล่มสลายเหมือนจักรวรรดิโรมันโบราณทรัมป์กำลัง ทำทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะยิ่งก่อสงครามการค้าเพื่อให้ประเทศต่างๆทั้งหลายอ่อนแอลงสู่ระดับ เดียวกัน กับสหรัฐเพราะว่าเมื่อส่งออกไม่ได้ เกิดเศรษฐกิจตกต่ำ ทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับจะใช้แสนยานุภาพทางด้านการทหารอำนาจการต่อรองที่เหนือกว่านะครับทางด้าน นโยบายการต่างประเทศบีบให้ประเทศต่างๆทั้งหลายเข้าสู่ข้อตกลง ทางด้านการเงินเพื่อที่จะ รีเซ็ตระบบการเงิน โลกใหม่แต่ว่า จุดยืนหรือว่านโยบายของทรัมป์จะสามารถทำสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับ อำนาจการต่อรองของประเทศคู่ค้าหรือว่ามหาอำนาจขั้วตะวันออกซึ่งกำลังพังอาจขึ้นโดยเฉพาะยิ่งจีนกับรัสเซียและกลุ่ม บริกส์ ซึ่งไทยเองก็ได้เข้าร่วมเป็น พันธมิตรนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาซึ่งก็คงจะไม่ยอมกันง่ายๆเนื่องจากว่า ได้ ดูท่าแล้วสหรัฐอเมริกาหรือว่าชาติตะวันตกกำลังเพลียงพล้ำโดยเฉพาะยิ่งยุโรปนะครับอยู่ในสภาพที่อ่อนแอลงอย่างมากเนื่องจากว่าเข้าสู่ภาวะสงครามกับทางด้านรัสเซียผ่านสงครามตัวแทนของยูเครนยุโรปเตรียมนะครับที่จะระดมทุน แปดแสน ล้านเพื่อจะสร้างกองทัพเพื่อจะเผชิญหน้ากับทางด้านรัสเซียในขณะที่มีหนี้อยู่ในระดับที่สูงและเกิดปัญหาเงินทุนเคลื่อนย้ายนะครับไหลออกทองคำจากยุโรปก็ไหลออกมาสู่ทางด้านสหรัฐอเมริกา ภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำนี้ ทำให้หลายคนนะครับโดยเฉพาะยิ่ง เจ พี Morgan ออกมาแสดงความกังวลใจว่าโลกจะเข้าสู่ภาวะ recession ความเป็นไปได้นี้สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ความจริงเศรษฐกิจของโลกนะครับมีโอกาสเข้าสู่ recession หรือว่า depression นะครับคล้ายกับช่วงยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ ที่ทางสหรัฐอเมริกามีการออก นโยบายนะครับหรือว่ากำหนดภาษี สินค้านำเข้า ในระดับที่สูงคล้ายๆกับที่ทรัมป์ทำในเวลานี้นะครับทั้งๆที่สหรัฐอเมริกาในช่วงนั้นอยู่ในภาวะเศรษฐกิจ depression ตลาดหุ้นตกต่ำ อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับในปี หนึ่งเก้าสองเก้า เวลานี้ทรัมป์ก็กำลังทำในลักษณะที่คล้ายๆกันกับประวัติศาสตร์ที่ย้อนยุคนะครับเพราะว่าในขณะที่มีความเสี่ยงที่เศรษฐกิจของสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยทรัมป์นะครับกับก่อ สงครามทางด้านการค้าหรือว่าตั้งกำแพงภาษีใน อัตราที่สูงซึ่งท้ายสุดแล้วนะครับ ผู้นำเข้าอเมริกาจะต้องเป็นผู้จ่ายภาษีนั่นเองนะครับผู้ส่งออกไม่ได้เป็นคนจ่ายนะครับบริษัทจีนบริษัทไทยที่ส่ง ออกเข้าไปในตลาดสหรัฐไม่ได้เป็นผู้จ่ายภาษีแต่ผู้นำเข้าเป็นผู้จ่าย และจะผลักภาระของภาษีที่สูงนั้นให้กับผู้บริโภคหรือว่าผู้ซื้ออีกต่อหนึ่งในตลาดของสหรัฐแต่ว่าผู้ขายนะครับหรือว่าผู้ส่งออกจะได้รับผลกระทบในแง่ที่ว่าผู้นำเข้าจะไม่มีกำลังซื้อนะครับเมื่อการ ขาย มีปริมาณที่ลดลงจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของตัวเอง ทางสหรัฐอเมริกานะครับ จะดำเนินนโยบายการบีบให้ประเทศคู่ค้า ขึ้น อัตราแลกเปลี่ยนให้แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์ควบคู่กันไปกับการปรับโครงสร้างหนี้ ซึ่งจะหมายถึงว่ามีโอกาสสูงที่ทางสหรัฐอเมริกา จะเบี้ยวหนี้ จะ ขอลดหนี้นะครับหรือว่าปรับโครงสร้างหนี้หรือไม่ก็ขอขยายอายุของหนี้ หมายความว่านะครับให้ประเทศที่ถือครองพันธบัตรรัฐบาล สหรัฐให้เปลี่ยนนะครับ พันธบัตรที่ถืออยู่เป็นพันธบัตรที่มีอายุยาวขึ้นอาจจะห้าสิบปีหรือว่าร้อยปีนะครับเพื่อแลกกับหลักประกันความมั่นคงที่ทางสหรัฐอเมริกาจะให้นะครับ นี่ถือว่าเป็นการผิดนัดชำระหนี้หรือว่า default ครับ debt default ซึ่งกำลังเกิดขึ้น ก็ต้องดูนะครับว่าเมื่อถึงจุดๆนั้นแล้วความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์หรือว่าระบบการเงินโลกจะเป็นอย่างไรเนื่องจากว่าดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลกการค้าการขายการธุรกรรมทางด้านการเงินสูงมากอยู่ในรูปดอลลาร์แต่ถ้าหากว่า ผู้ที่ออกดอลลาร์หรือว่าผู้ที่เป็นเจ้าของดอลลาร์กลับผิดนัดชำระหนี้นะครับขอปรับโครงสร้างหนี้ จะเกิดผลอะไรตามมา สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ